สวัสดีครับ วันนี้ยุทธที่ดินโคราชจะพาท่านมาชมที่ดิน ใกล้ๆสถานที่ที่จะก่อสร้างท่าเรือบกของเมืองโคราชนะครับผม มาเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ จากถนนมิตรภาพครับ ช่วงแยกก่อนถึงแยกวัดพนมวันนะครับ ตรงข้ามตลาดโชคทวี วิ่งมาถึงไฟแดงตลาดโชคทวีเราจะเลี้ยวซ้ายไปยังสถานีรถไฟรางคู่บ้านกระโดนครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้ววิ่งตรงไปอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ จะถึงหมู่บ้านรุ่งธนาแลนด์ครับผม ติดกันก็จะเป็นหมู่บ้านเดอะวินเนอร์ครับผม ที่ดินของเราจะใกล้ศูนย์ไปรษณีย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ วิ่งตรงไปก็จะเจอศูนย์กระจายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ครับ ขนถ่ายทางรถไฟ สายภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม บริเวณที่คาดว่าจะสร้างท่าเรือบกของเมืองโคราช อยู่ด้านซ้ายมือครับ บริเวณนี้จะกินอาณาเขตประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ครับผม มาถึงแล้วครับ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ ปัจจุบันปลูกป่ายูคานะครับ หน้ากว้างประมาณร้อยเมตรครับ ติดทางสาธารณประโยชน์ ตรงข้ามจะเป็นที่นาครับ แปลงนี้เราขายอยู่ที่ ไร่ละเจ็ดแสนบาทครับ ราคานี้ต่อรองได้ครับ เพราะห่างสถานที่จะสร้างเรือบกแค่ประมาณ อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ลงจากถนนมิตรภาพมาประมาณ สองจุดห้า กิโล ห่างจากถนนเส้นหนึ่งศูนย์สี่เก้าลงมาประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ห่างสถานีรถไฟรางคู่บ้านกระโดนอยู่ประมาณ หนึ่งกิโลครับผม สถานที่เหมาะมากครับ สำหรับจะสร้างโกดังหรือจะเป็นโรงงานที่ว่า ไม่ต้องการใกล้ชุมชน ที่สวยครับ สูงน้ำไม่ท่วมครับ บริเวณใกล้เคียงครับ มีโรงงานเบียร์ช้าง มี โรงสีเจียเม้ง ตรงข้ามที่เราลงมาคือหมู่บ้านรุ่งธนาแลนด์กับหมู่บ้านเดอะวินเนอร์ครับผม สวยครับที่ดินแปลงนี้ครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม ยุทธที่ดินโคราชครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับผม